อย่ามานมอย่ามโน
ท่องนะโมไว้เลย
อย่ามานมอย่ามโน
เก็บอาการบ้างนะ
อย่ามานมอย่ามโน
ท่องนะโมไว้เลยอย่ามโนแต่ช่วยโชว์ข้างใน
ก็เป็นโปรเจกต์พิเศษค่ะ อภินันทนาการจากเบื้องบน ปีนี้ก็ ควรจะมาคู่กันนะ <laughs> นึกถึงความเซ็กซี่ เปรี้ยว แซ่บ ผู้หญิงร่างเล็ก น้ำหนักเท่ากัน ตัวเท่ากัน
ตัวเท่ากัน เป๊ะ
<laughs> ค่ะ
อย่ามโน อย่ามโนอย่ามโน ท่องนะโมไว้เลยอย่ามโนแต่ช่วยโชว์ข้างในว่าคิดอะไรอ่ะ
ก็ดีใจนิดหน่อยใบเตยก็เหมือนไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลย แต่ว่าก็เป็นรวบตึง ยกสูง แล้วก็ได้ไปทำสีผมมานิดหน่อยค่ะ อย่างพี่กิ๊บซี่ก็เปลี่ยนเปลี่ยนเลยจากผมดำ
เปลี่ยน ตอนแรกจะบรอนซ์กว่านี้แต่พอดีไปกดสีเพิ่มมานิดหน่อย
ค่ะ ชุด
ชุดชุด
มีสไตลิสต์ค่ะ เพราะเรามีสไตลิสต์ค่ะ
มีสไตลิสต์
ก็เป็นสไตลิสต์รุ่นใหม่เลย ก็เพิ่งเคยร่วมงานกัน
ก็ตอนแรกมันจะมีรูตรงนี้อย่างนี้ <laughs> แล้วมันเหมือนแบบ
ใช่ค่ะ ถ้ามีตรงนี้ก็ไม่สามารถใส่ใส่ใส่กางเกงในได้
กางเกงในอยู่ไหน <laughs> ก็เลยแบบปิดปิดรู
ก็เป็นเนื้อหาแบบ คือตามชื่อเพลงเลยค่ะ ก็บอกหนุ่มๆว่าอย่ามโน อย่ามโน อย่าเพ้อเจ้อ อย่าคิดไปเอง ให้ท่องนะโมเอาไว้แบบว่าท่องไว้ลึกๆ ท่องไว้ช้าๆ ยังไงก็เราก็สองคนก็แบบแซ่บอยู่แล้วอะไรเงี้ย ไม่ต้องคิดเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็มีอยู่แล้วเพลงนี้ท่าเต้นแน่นเอียดมากเลย
ใช่ ถ้าเต้นเราตั้งใจจะทำให้แบบคน่เต้นตามได้ง่าย
ใช ก็จะมีท่าที่พี่กิ๊บซี่ถนัด ท่าที่ใบเตยถนัดเราก็จะไม่เหมือนกัน แต่ว่าเราจะชอบมีสองท่าที่เหมือนกันก็คือใส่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 ทอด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 อันนี้เดี๋ยว
ๆ ก็ รับรองนะไม่ไม่ยอมไม่ยอมแต่ละคนไม่ยอมกันสุด
ค่ะเราไม่ยอมกัน คือที่ว่าสั้นเสมอหูแล้วชุดนี้หนักกว่าเดิมอีกนะคะ ไม่รู้จะสั้นยังไงแล้วฝากพี่ๆอย่าลืมไปตั้งฉายาด้วยนะปีนี้นะ
เลยหูนิดหน่อยเลยหูนิดหน่อย
คืออย่างปีที่แล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยแน่นอกมันมัน success มาก ปีนี้พอมาเป็นเป็นใบเตยกิ๊บซี่เราก็คิดว่าเราก็หวังคาดหวังว่าอยากให้มันให้ทุกคนทั้งประเทศไทยเหมือนเดิม happy แล้วก็เต้นตามเราได้ร้องตามเราได้ ค่ะ ก็น่าจะช่วงเดือนกลางเดือนมีนาค่ะ
เราตั้งใจกันมากแล้วก็อยากให้ทุกคนสนุกไปกับพวกเราแล้วก็วันนี้ก็ร้อนมากเห็นถึงความเหน็ดเหนื่อยของพวกเราแล้วก็ท่าเต้นของพวกเราก็รับรองว่าแซ่บมากอยากให้ทุกคนเต้นตามได้แล้วก็สนุกไปกับเพลงของเราด้วยค่ะ
ยังไงก็ฝาก ใบเตยกิ๊บซี่ด้วย อย่ามโนค่ะ ใช่ค่ะ
ห้าหกเจ็ดคนไหนหน้าด้วยขอหน้าเยอะๆหน้าเยอะๆ อ่า หน้าหน้าหน้า สี่เดียวหน้าสำคัญมากคิดกับใบเตย มองหน้ากัน
อ่ามองกล้อง มองกล้อง คัดขออีกทีหนึ่ง